26 กับ 22 ครับโอ้โหส่วนสูงยังแซงนะครับ5 เซนติเมตร แม่คู่แล้วครับ
จับสายยาวๆครับบัวเขียวครับ ฟันล่าง
แม่เห็นวิกเตอร์แล้วนึกถึงเจ้ากวนอูครับ คู่ปรับกันครับ ต่อยกันนี่ระเบิดเถิดเทิงแล้วครับ
เป็นนักมวยที่ใช้ศอกเก่งนะครับวิกเตอร์อเมด้า จะแทงเข่ายังไม่ได้ครับบัวเขียว จีบลำตัวครับวิกเตอร์
มาที่นี่ต้องปรับสไตล์นะครับ ต้องร้อนเร็วร้อนฉ่ำแล้วต้องกล้าออกอาวุธครับ จะอยู่ๆจะมาคว้าคอตีเข่าหักเททิ้งหักเททิ้งนี่แม่ ชาวต่างชาตินี่น้ำหนักสัก65 กิโลกรัมขึ้นไปนี่แม่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ น้ำหนักน้อยๆนี่อาจจะหายากหน่อยครับ
โอ้โหเข่างามครับวิกเตอร์ ดันแขนสู้เลย เป็นนักมวยต่างชาติที่ครบเครื่องอีกคนหนึ่งครับวิกเตอร์อเมด้าครับ
สังเกตดูว่าการคีบคอตีเข่านี่แม่ตีไม่เจ็บออกสีออกข้างๆคลึงเล่นกับเวลานี่กรรมการจะไม่ค่อยให้ทำนะครับจะรีบแยกครับ
จีบลำตัวครับวิกเตอร์โอ้โหแต่แข้งของ ทางด้าน บัวเขียวนี่ยาวกว่าแล้วครับ จิ้มลำตัวอีกแล้ว โอ้โหกลายเป็นวัดระยะได้ดีกว่าแล้วครับวิกเตอร์ ยับซ้ายแม่นๆครับ จ้วงขวาคืน
อาศัยลูก ขวางหน้าค้ำแทงครับเอาครับอย่าประมาทครับวิกเตอร์ไม่ได้นี่ครบเครื่องอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ใจดีร่างกายดีอาวุธครบเครื่องทันสมัยครับ บัวเขียวอาศัยความยาวนะครับเดินห่มด้วยเข่าขวางหน้า
มีโยกหลอกล่อครับวิกเตอร์ โอ้โหหมัดตัดลำตัวนี่วันนี้ถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลยครับทำการบ้านมาดีครับวิกเตอร์อเมด้า
ครับโอ้ยโดนขวาทิ่มครับเข้ากระโดงคางครับ แกว่งไปเหมือนกันครับวิกเตอร์
ยาวกว่าได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ขอแค่ความแม่นเลยครับบัว ต้องเปิดเกมลุยเลยครับบัวเขียว ต่อยแบบตั้งรับนี่วิกเตอร์ได้ใจแน่นอน หมัดยังไม่เข้าครับ หาจังหวะเดินเข้าหาแล้วครับวิกเตอร์ แม่แต่ว่ามีแข้งขวาคอยรอไว้ครับ โอ้โหตบขวาครับแล้วก็ล็อก ตีได้ไหม
จะไปห่มในบัวเขียวนี่กินแกยากครับมวยเข่าอยู่แล้วครับพื้นเพ แต่ว่ามาวันนี้ปรับสไตล์ดูครับมีซ้ายหน้ากระแทกไว้ฉกเอาครับตัดล่างขึ้นบนครับต้องถี่ขึ้นครับวิกเตอร์ครับ ต้องเดินให้เร็วครับนั่นครับทีมงานโบกแล้วครับทีมงานภูเก็ตไฟท์คลับ
จิ้มลำตัว แม่กลับกลายเป็นว่าเริ่มจะเข้าทำได้มากกว่าแล้วครับวิกเตอร์เมด้า
นั่นครับไปเล่นฝีมือไม่ได้ครับ ความยาวช่วงดันช่วงเสียบ นั่นเป็นอาชีพของบัวเขียวนะครับ
โอ้โห ขวาอัดไปครับ ติดท่อนแขนจิ้มหมัดขวาอีกทีหนึ่ง เลือกต้องเลือกให้ดีเลือกให้แม่นนะครับบัวเขียว นี่ครับยกเข่าขวา ปีกลองก็มันเหลือเกินครับ ยิงเร่งเร้าให้มวยนี้ต่อยสนุก
อ้าวอ้าวอ้าว อย่าขาอ่อนนะครับบัวเขียว
แต่เกี่ยววงในก็ทำอะไรไม่ได้ครับบัวเขียว โอ้โหขวายาวๆ
ครับพยายามจะสาดขวาแทงซ้าย ดูว่าวิกเตอร์สะดุ้งสะเทือนหรือเปล่านะครับ
ลูกเตะนี่ดีกว่าแม่นกว่าเลยครับบัวเขียวครับขอให้ออกเยอะๆออกทีๆครับ แข้งขวาถึงก่อน แหมสับไปบริเวณหน้าขาครับวิกเตอร์ แหมยับซ้ายสวย หมัดขวาเข้านะครับวิกเตอร์
อ้าว เดินหน้าลอยหน้าเชิดไปแลกหมัดนี่อันตรายนะครับวิกเตอร์นี่แม่ต่อยแม่นกว่านะครับ
นี่ครับ เข้าร่องตลอดครับ การแข้งขวาให้อยู่แค่นั้นเอง
มายิ่งชกยิ่งซึมไม่ได้นะครับดูครับเตะไปวิกเตอร์เริ่มจะทานไหวแล้วนะครับ
ลูกนี้ครับแม่เสียหลักครับ
ยัง
ไม่มีอะไรครับ
ดีครับยังดีที่กรรมการให้โอกาสครับ
เดินเบียดเร็วขึ้นครับบัวเขียว โอ้โหต่อยลำตัวครับวิกเตอร์ 1-2 เข้ามาครับเจอแข้งซ้ายบัวเขียว โอ้โหบวกขวาเต็มๆครับโดนเข้าไปครับ ยังเก็บอาการได้ แม่เริ่มจะทนแข้งของบัวเขียวได้แล้วครับวิกเตอร์ตอนนี้เดินเบียดนะครับ อาศัยความแข็งแกร่งชนแล้ว
ชกไปชกมา อาวุธเริ่มจะเบาลงเบาลงครับบัวเขียวโดนหันล่างอีกวิกเตอร์ มีหลากหลายขึ้นเลยครับจิ้มหน้าจิ้มบนจิ้มล่างครับ
ทีมงานก็บอกให้เร็วๆเลยครับ ยับซ้ายฮุกซ้ายลำตัวโอ้ยังไงครับเหมือนจะอุ้ยอ้ายไปหรือเปล่าครับบัวเขียวโดนหมัดขวาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนหมัดครับโดน้เข่าครับ
โอ ย
เป่าปากแล้วโอ้ยโดนสีข้าง ทำท่าจะไม่ดีครับโอ้
อ้าวยังไงครับยังไง
ยออกอาการเลยครับออกอาการเลยครับ
โอ้โหหมัดขวา แม่ยังยืนอยู่ได้นะครับแกว่งไปแกว่งมาเป็นลูกตุ้มเลยครับบัวเขียว โอ้โหแทงเข่าซ้าย ประกบในตีเลยครับ แม่จะเร่งเอาน็อกเลยหรือเปล่าครับวิกเตอร์
<laughs> มี2บัวเขียวนะครับ3บัวเขียวด้วยนะครับ บัวเขียวนี้1บัวเขียวปอเปาอิน บัวเขียวที่ภูเก็ตไฟท์คลับอีกรายหนึ่งนะครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับโอ้โห หมัดนี่ยิ่งมากยกยิ่งมั่นนะครับ
โอ้ โหดูครับ เดี่ยวแรงพละกำลังนี่ครับใช้การ
งัด
ปะทะกันไปมากๆนี่นะครับ ทีต่อทีครับ โอ้ยเห็นชัดเจนครับยกนี้ของวิกเตอร์อาร์เมดา
โอ้โหยับซ้ายครับทำลายจังหวะครับวิกเตอร์ ไม่ยอมปะทะแล้วครับอยู่วงนอกดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าจะเข้า เป็นวิกเตอร์อัลเมด้านะครับได้ลูกจะแจ้งแม่นยำกว่าครับเอาชนะคะแนนบัวเขียวปอพงสว่างไปได้
แม่ดูภาพสุดท้ายสวยงามมากๆครับ